Hello M G.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมต้นน้ำนะครับผมที่ปรึกษาการขายประจำ MG นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมเกี่ยวกับเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า นะครับผม ในโปรโมชั่นของเดือนวันแม่นี้นะครับผมคันนี้เลยโปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ จะได้อะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยว ก่อนอื่นนั้นเราจะพาไปชมออปชั่นด้านในกันเลยดีกว่า ตามกันไปเลย และคันที่เรานั่งกันอยู่นี้นะครับผมเป็นเจ้าตัว New เอ็ม จี ห้า นะครับรุ่น X ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมหน้าจอ ทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อมตัว digital display ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนจาก Apple อ่าจาก True Music นะครับ เป็น JOOX Music นะครับผม มีการอัปเดตเพิ่มเติมเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ ในโปรโมชั่นในตัวตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ แถมฟรีชุดแต่งรอบคันสำหรับลูกค้าที่ออกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะได้ชุดแต่งอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะ ใส่รูปไว้ให้นะครับ ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างนะครับ ใน เอ็ม จี ห้า รุ่นนี้นะครับจะเป็นขนาดเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แรงเร็วไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับ เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ รองรับเบนซินทุกชนิดเลย
去寻找前方的自己，拥抱这世界的美丽，去寻找前方的自己，去寻找前方的自己，拥抱这世界的美丽
และตามที่บอกกันในข้างต้นนะครับว่าในเดือน ของวันแม่เราปีนี้นะครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรา นอกจากจะเป็นโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทครับ ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะครับผมหรือว่า จะเป็นของแถมตามใจลูกค้าเลย ไม่จะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มพรบนี่เรามีให้อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคือรถคันนี้นะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเราก็ออกได้ เพราะเรากำลังจะเตรียมไปส่งลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชกันนั่นเอง ตามกันไปเลยครับผม ตามกันไปเลย
前方的自己，去寻找前方的自己，拥抱这世界的。